สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ้สวัสดีค่ะโบค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Tarot Niramit นะคะ อยู่ในช่วง Love Story รักสามเศร้าเราสามคน ก็หายหน้าหายตาไปนานเนาะช่วงโควิดตอนนี้โควิดยังไม่จบก็ยังแยกกันถ่ายคลิปกับเจเอมี่อยู่นะคะ แต่ก็ยังมีการอัปเดตคลิปให้ลูกดวงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ครั้งนี้มาแปลกนะคะ มาเห็นหน้าแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืมหน้ากันเนาะ ปกติที่ผ่านมาช่วงโควิดนี่ก็จะเห็นแต่หน้าไพ่ตลอดเลยนะ เอาล่ะ ก็ยังเป็นดวงทั่วไปดวง general อยู่นะคะ อย่าเพิ่งเอาไปคิดตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้มีการดูดวงส่วนตัวเนาะ หน้าไพ่ที่โบเห็นตอนนี้เรื่องราวทั่วไปโบมองว่าหลายๆคู่นะ น่าจะมีการปะทะคารมกัน อาจจะมีการพูดคุยการสื่อสารกันแบบไม่เข้าใจ แล้วก็ทำให้เกิด ทะเลาะกันก็มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าช่วงเนี้ย อาจจะมีการเฟดเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่ในมุมของตัวเอง เพื่อที่จะกลับไปคิดไปทบทวน ความสัมพันธ์ที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบไม่ได้เติมเต็มอะพอต้องการปุ๊บพอมันไม่ได้รับ บางคนมันก็มี energy ของแบบ จะเอาอะจะได้อะแบบ มันไม่ได้สิ มันไม่ยุติธรรมนะแบบเนี้ย ฉันจะต้องร้องขอ ฉันจะต้องรู้สึกขาดตลอดเลย ช่วงเนี้ยพอมันไม่ได้ดั่งใจปุ๊บ มันอาจจะมีความรู้สึกที่ งั้นขอถอยดีกว่า หลายๆท่านถอยออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าถามว่าปล่อยไหม แค่ถอยยังไม่ได้ปล่อยนะคะ นอนไม่หลับค่ะ ช่วงนี้9ดาบกับ7ไม้เท้าเนาะ มันเป็นไพ่ของคนที่คิดมากฟุ้งซ่านสับสน คือแต่ละวินาทีแต่ละนาทีเนี่ยมันความคิดมันตีกันในหัวไปหมดเลย ไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์ครั้งนี้ดี ถึงจะเดินหน้าต่อไปสู้มันก็โอ้โหดูแล้วอุปสรรคเยอะนะคะ ไพ่9ไม้เท้าเกิดขึ้นเนาะ อุปสรรคเยอะแล้วมันเหนื่อยอยู่คนเดียว คนทำก็ทำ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  เรียกร้องความยุติธรรมนะคะ ไพ่ Justice กับไพ่สี่ถ้วยมันเหมือนแบบว่ายิ่งเรียกร้องอะไรไปตอนนี้มันก็เหมือนไม่ได้ดั่งใจ แล้วสถานการณ์มันเดินไปแบบเป็นวนลูปอย่างช้ามากนะคะ ไพ่ The World กับไพ่อัศวินถือเหรียญเกิดขึ้น ต้องบอกว่า step by step มันช้า และพอมันช้าเนี่ยมันก็ดูเหมือนแบบว่า มันทำให้ใครคนใดคนหนึ่งมันไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ว่า มันจะประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ย คนมันรอเนาะ มันต้องการผลลัพธ์อ่ะ มันก็แน่นอนอ่ะ มันมีอาการของคนหงุดหงิดเพราะไม่มั่นใจในต้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มั่นใจในเส้นชัยว่ามันจะมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หลายๆท่านห่างกันไปแล้วค่ะ แล้วก็นิ่งเงียบ แต่ว่าความนิ่งเงียบเนี่ยมันก็ยังมีการส่องมองกันอยู่จากที่ไกลๆ แล้วก็รออีกคนใดคนนึงติดต่อมา แล้วก็ ถามว่า มันถอยแล้วมันอยากที่จะจบไหมโบมองว่าถอยอย่างมีแผนดีกว่า มีแผนนะแล้วก็เครียด มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ตีกันไปหมดเลยนะคะในช่วงนี้เนาะอ่ะอันนี้คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะเราไปดูความคิดความรู้สึก ของ คนกลาง ความคิดความรู้สึกของคนกลางเป็นอย่างไร บางทีหลายๆท่านอาจจะเห็นโบมองแบบว่าส่องโฟกัสนะคะนี่คือมองกล้องอันนี้คือมองหน้าจอ <laughs> บางทีชอบติดก็อย่าว่ากันเด้อ โอเค คนกลาง คนกลางค่ะเขารู้สึกยังไงคะ ตอนนี้คนกลางมีความรู้สึกอย่างไรคะขอพลังงานหน่อย ไพ่แรก Hangman คนกลางทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ Hangman เกิดขึ้นนะคะต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวไปไหนได้เลยนะคะ Justice ก็พยายามอยากจะเลือกเหมือนกันอยากจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องแต่ถามว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ความสัมพันธ์ก็ยังเป็น3ถ้วย3เศร้าอยู่นะคะ แน่นอนล่ะค่ะคนกลางโบมองว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็น่าจะยึดกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ก่อนเดิมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถามว่า มันอยากจะเสียอีกคนนึงไปไหมก็ไม่ได้แต่ถามว่าตอนนี้มันทำอะไร กับความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งได้มากไหมต้องบอกเลยว่าไม่ได้มากทั้งที่เขาก็รู้สึก มองว่าคนที่สองอ่ะเป็นคนที่ ก็มีค่าสำหรับเขานะแต่เขาเองก็ไม่สามารถที่จะทิ้งสิ่งที่เขามีอยู่อ่ะหลายๆท่านอาจจะหวงแหนไว้เกี่ยวกับเรื่องอ่ะ ชีวิตความเป็นอยู่สมบัติหรือหน้าที่ที่เขาเองปล่อยไม่ได้หน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปดูสถานการณ์นะคะ คนกลางจะทำยังไงกับ คนแรก คนกลางจะทำยังไงคนแรก คิดว่าจะเลือกแหละ ถ้าจะต้องแบบชี้นิ้วเลือกจริงๆก็คงจะเลือกคนแรกเพราะว่าน่าจะมีหน้าที่ภาระหน้าที่พัฒนาการมีความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานความมั่นคงทางด้านสังคมความเป็นอยู่กับคนนี้แล้วนะคะ แล้วกับคนที่สองล่ะคนกลางจะทำยังไง ก็ยังขอโอกาสยังตามยังเก็บ ไม่ปล่อยหรอกสี่เหรียญต้องบอกเลย มันเป็นความต้องการสิ่งที่มันดีกับชีวิตเขาจริงๆอะค่ะ สิ่งที่เติมเต็มอะเขาขาดคนที่สองไปเขาก็รู้สึก ขาดอะอยู่ไม่ได้หรอกถึง ต่อให้ตอนนี้มีปัญหากันนะจะอาย 7เหรียญค่ะ7เหรียญ7ถ้วยคิดว่าเครียด ถ้ามีการห่างกันไปคนกลางจะยังคิดหาวิธีเพื่อที่จะ ให้คนที่สองเนี่ยกลับมาอยู่ในชีวิตเขาอีกครั้งเขาขาดไม่ได้ แต่คนที่ต้องเลือกคือคนนี้แต่ถามว่าคนแรกรักไหมรักมันผูกพัน กับคนนี้ก็ขาดไม่ได้โอ้ my god เขาอยากประคองค่ะถ้ามีปัญหากับคนที่สองต้องบอกเลยว่าเขาเองก็เจ็บนะ เขาเจ็บเขาเจ็บ เจ็บเฉย <laughs> อ่ะขอดูหน่อยคนแรกรู้สึกยังไง กับสถานการณ์นี้คนแรก คนแรกนิ่ง และมั่นใจ ว่ายังไงซะ คนกลางก็เลือกเขา มองว่าเขามีความมั่นใจแล้วก็อยู่เฉยๆและอยู่นิ่งๆเลยอะค่ะ รู้นะว่ามันเหนื่อยรู้นะว่าสิ่งรู้ความเคลื่อนไหวตลอดแต่เขาเองก็เหมือนลืมตาข้างหลับตาข้างอะค่ะก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มัน รากฐานความเป็น Family มันให้มันแข็งแรงที่สุดนะคะ ก็ ต้องบอกเลยว่า คนแรกคนนี้ค่อนข้างเหนือชั้นพอสมควรหลายๆครั้งเขาเองก็ อยากที่จะไปเหมือนกันนะ คนแรกเนี่ยแต่ ด้วยต้องบอกเลยว่ามันสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะจริงๆเกินที่จะทิ้งแล้วอะถามว่ามันมีความรักอยู่ในนั้นไหมโบมองว่า คนกลางกับคนแรกมีความรักและความผูกพันให้กันนะคะ Judgment มันเป็นสิ่งที่ปล่อยไปไม่ได้จริงๆสำหรับความรู้สึกของคนแรกนะคะยังมีความรักความผูกพันความต้องการความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ไพ่คู่นะคะขึ้นมา เหมือนกันก็คือสองคนนี้ก็น่าจะมีพลังงานของโซเมต เนาะ คิดว่าเขาค่อนข้างแน่นแฟ้นกับคนแรกนะคะ แต่คนที่สองเองต้องบอกเลยว่า ก็ยากที่จะตัดเหมือนกันแต่ถ้าจะเลือกจริงๆแล้วโบมองว่า ก็คงจะต้องมีกับความสัมพันธ์เดิมนะคะ โบคิดว่าตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่คนกลางกับคนที่สองไม่รู้ว่าเขาจะเคลียร์กันยังไงคนแรกโบมองว่าเขาเองก็ไม่ได้จะทำอะไรมากแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงซะ ความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่ในตอนนี้มันดีอะค่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเรามาดูความคิดความรู้สึกคนที่สองกัน รู้สึกยังไงบ้าง The Star ก็ช่วงอยู่ในช่วงที่เยียวยาตัวเองนะคะ เหมือนแบบทุกอย่างมันถล่มทลาย The Tower เกิดขึ้นเนาะน่าจะทะเลาะมีปัญหากับคนที่สองนะ10เหรียญ มีความผูกพันเกิดขึ้นค่ะ ผูกพันกันมากนะ Judgment เหมือนแบบทุกอย่างมัน เหมือนคนที่มาที่หลังคนที่สองเนี่ยนะคะยังมี ความเชื่อ มีเซนส์บางอย่างว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เนาะ น่าจะ ต้องบอกเลยว่าคนที่สองเนี่ยรู้สึกผูกติดกับคนกลางมากนะคะ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์เกิดขึ้น The Sun กับสี่ไม้เท้า10เหรียญเกิดขึ้น Judgment คืออะไร Hangman คนที่สองค่อนข้างที่จะยัง พยายามอยู่นะ ยังหาทางเป็นไปได้กับความสัมพันธ์นี้แต่ในช่วงนี้แค่ถอยออกมา เพื่อที่จะเยียวยาตัวเองมากกว่าเพราะมันอาจจะเจอเรื่องช็อกอะไรบางอย่างหรือมีเรื่องทะเลาะกันรุนแรง หรือมีเรื่องอะไรบางเรื่องที่ มันทำให้ตัวคุณเองมัน ค่อนข้างที่จะปวดหัวและเสียใจมากๆกับคำตอบที่ได้รับหรือภาพที่มันมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะยังไงต่อ คนที่สอง สุดท้ายแล้วคนที่สองนะมันทำอะไรไม่ได้มากคล้ายๆกับคนแรก มันยังเป็นไพ่8ดาบกับ5ไม้เท้าอุปสรรคยังคงแน่นมากๆมันไม่ค่อยมีทางไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ละก้าวมันแบบแลกมาด้วยหยาดน้ำตาและความเหน็ดเหนื่อยอะ แต่มันก็ มีความผูกพันในส่วนของใช้ชีวิตด้วยกัน2คนนะแค่2คนนะมัน fulfill มันดีเหลือเกินแล้วมันก็ทำให้เห็นถึงการที่อยู่ด้วยกันในอนาคตว่าเฮ้ยมันจะดีแค่ไหนมันจะมั่นคงแค่ไหน แล้ว feel นั้นมันเกิดขึ้นกับคนที่สองจริงๆแล้วคนกลางเองเขาก็รักคนที่สองแหละแต่เพียงแค่ว่า เขาเจอกับสถานการณ์ที่มีผู้หญิงที่มีค่า2คนอยู่ในกำมือเขาแล้วเขาไม่สามารถ วางใครได้เลยจริงๆอะค่ะ โดยเฉพาะคนแรกนี่เขาวางไม่ได้เลยมันเหมือนเป็น ขุมทรัพย์ขุมพลังความมั่นคงในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ แต่เขาเองก็รักคนแรกนะ อ่ะ เอาคำจะเป็นยังไงจ๊ะ เรื่องนี้จะจบไหม8ไม้เท้าอาจจะมีการสื่อสารมานะคะแล้วก็ทะเลาะกันอีกนะคะอาจจะจบ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ พลิกฟื้นกันใหม่นะคะ อ่ะขอดูหน่อยจบกับใคร จบแล้วเป็น9เหรียญมันเหมือนมีคนจบกับสถานการณ์ครั้งนี้แล้วก็ กลับมาดูแลเยียวยาตัวเองอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่สองนะคะ ความสัมพันธ์ที่สอง ที่พอได้กลับมาคุยกัน มันไม่ได้คำตอบ ก็มีปัญหาขัดแย้งหรือไม่ได้ดั่งใจก็จบ แล้วก็เฟดมาดูแลตัวเองอ่ะแล้วก็กลับมาตามกันอีก โบคิดว่าคนกลางอ่ะน่าจะมาตามคนที่สอง เพราะเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อย จนคนที่สองนี่มันเหนื่อยเต็มทนบางคนแบบ โอ้เหนื่อยมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนพิจารณาความสัมพันธ์แล้วทั้งๆที่มันมีหวังนะ แต่พอยิ่งคิดไปคิดมาสถานการณ์มันเหมือนแบบ มันไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นอะสิ่งที่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนสิ่งที่พูดกับสิ่งที่เห็นมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย โบมองว่ายังไม่จบหรอกเรื่องเนี่ยแล้วไม่สามารถทำอะไรกันได้ด้วย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการเฟดหายกันไป เดี๋ยวมันจะมีการเฟดหายกันไปอีกรอบ แล้วก็ดึงกันกลับมาอีกรอบ เพราะว่าอีกคนนึงก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันยังเป็น Lover มันยังเป็นไพ่ของ choice อยู่นะคะ อีกฝั่งนึงก็ยังอยู่ อีกฝั่งนึงก็ยังอยู่เหมือนกันนะคะสามดาบกับ Temperance ยังคงไหลวนไหลเวียนกันไปแบบนี้สามดาบยังมีความเสียใจอยู่ตรงนั้น เรื่องราวสามเศร้าตรงนี้ยังไม่ไปไหนนะคะ คนกลางไม่สามารถทำอะไรได้ ทั้งนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่คนกลางอยู่ที่วาระเวลาที่จะจัดการ เนาะอย่ายืดเยื้อเรื่องราวพวกนี้ไปนานไม่ได้สนับสนุนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แต่ละคนเนี่ยมันเจ็บ คนกลางเองก็เจ็บเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย